มาแล้วมาแล้ว อ่ะ กินเยอะๆนะ ไม่ต้องเกรงใจ เอ้า กินสิ
หืม นี่เยลลี่ ฉันว่ากลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
จริงเหรอ ไหน ดูสิ หืม ก็ไม่แปลกนี่ หอมน่ากินจะตาย กินเลย ส้ม ลองชิมดู
อืมอืม
ส้ม
อืม อี ทำไมขนมปังมันรสชาติแบบนี้เนี่ยไม่อร่อยเลยอะ นี่เยลลี่แกเอาของพวกนี้มาให้เรากินได้ไงเสียหมดแล้วเนี่ย แกอยากให้พวกเราท้องเสียหรือไง
หืม นี่เยลลี่ น้ำนี่ก็ไม่ซ่าแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าแกเปิดกินแล้วแล้วแกก็มาพวกเรากินเนี่ย
เออ อุ้ยตายแล้ว <laughs> จริงเหรอแก โอ้ย สงสัยฉันคงหยิบผิดมาน่ะ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษนะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ใหม่นะ รอแป๊บนึงนะ โอ้ยจริงๆเลยฉันเนี่ย
วันเกิดมันทั้งทีเอาของเหลือให้เพื่อนกินเนี่ยนะ น่าเกลียดชะมัดเลย ที่วันเกิดเราสองคนยังสั่งของดีๆมาแบ่งให้มันกินเลย
จริงแก แล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาให้พวกเรากินอีก ไม่มีของดีๆก็ไม่บอก ไม่รู้จะขี้งกอะไรนักหนา
เรื่องมากจริง ทำไมไม่กินไปนะ มีอะไรกินล่ะเนี่ย